สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกแล้วนะผมวันนี้เราอยู่กับ SUV ยอดนิยมของคนไทยนะฮะนั่นก็คือเจ้าคันนี้นะผม Honda CR-V Generation ที่ 5 นะผมก็ทำตลาดในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะฮะนี่ก็เป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะครับผมกับเครื่องยนต์ 1.6 ดีเซลนะผมคันนี้เป็น 1.6 i-DTEC นะแรงม้าบอกเลยว่าอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมเน้นประหยัดน้ำมันเน้นค่าใช้จ่ายนะครับผมเน้นประหยัดค่าใช้จ่ายนะส่วนใหญ่นะคือถ้าไปอ่านตามเว็บต่างๆเนี่ยเขาก็จะ review ไปในแนวทางเดียวกันนะผมว่าเครื่องยนต์ดีเซลของ Honda CR-V นี่ไม่ได้แรงจัดจ้านอะไรนะผมจะออกไปในแนวประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตามชมว่าเจ้า Honda CR-V คันนี้เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นน่าใช้อย่างไรนะครับผมติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับผมฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมกดติดตาม Subscribe นะฮะจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่ก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะผมจะได้ไม่พลาดเนาะเวลามีรถอะไรใหม่ๆเนาะอ่ะเรามาฟังข้อมูลของเจ้าคันนี้นะผม Honda CR-V 1.6 DT นะผมก็คือ i-DTEC นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะรุ่นของเขาคือรุ่นย่อย E นะผมเป็น CR-V 7 ที่นั่งนะผมก็จะมีเบาะ 3 แถวนะเป็น 7 ที่นั่งนะผมเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะเน้นใช้งานในเมืองนะผมไม่ได้เน้นลุยนะฮะก็เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อที่ไว้ใจได้นะครับผมปีโมเดลของเขาคือปี 2017 นะครับผมจดทะเบียนในปี 2018 นะฮะเลขไมล์ที่ใช้งานไป 119,000 กิโลนะครับผมก็ปัดขึ้นให้ละกันเป็น 120,000 นะราคานะตอนนี้อยู่ที่ 1,029,000 บาทนะครับผมก็ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะพอสมควรนะฮะราคาป้ายแดงรู้สึกว่าจะออกห้างอยู่ที่ 1.6 ล้านนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 1.7 ประมาณนั้นนะฮะก็ประหยัดไปเยอะเหมือนกันนะก็ท่านใดสนใจก็ลองรับชมดูนะครับผมว่าโอเคไหมกับสภาพนะฮะเดี๋ยวเราก็มีกับงานเก็บงานอยู่แล้วนะครับผมอ่ะอุปกรณ์ที่ติดรถมานะผมมี book service ให้นะครับผม book service ก็เช็คศูนย์ล่าสุดที่ 80,000 นะ8 90,000 90,000 ประมาณ 90,000 นะผมเช็คศูนย์มาตลอดเลยนะระยะ 20,000 40,000 50,000 เช็คมาเรื่อยๆจนถึง 90,000 นะครับผมแล้วก็หายไปนะผมก็ไปดูแลต่อเอาเองนะฮะมีคู่มือนะครับผมการใช้งานนะผมกับตัวรถคันนี้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันก็เยอะนะก็มีคู่มือให้ศึกษาอ่านกันเนาะกุญแจมีดอกเดียวนะครับผมเรามาดูโดยรวมภายนอกกันก่อนนะครับผมคือคันนี้รถเพิ่งเข้านะก็จะมีในส่วนของสีสันที่มันไม่เรียบร้อยมีในส่วนของที่เราต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดนะผมก็พามาดูสภาพดิบๆกันเลยนะด้านหน้านี่จุดเด่นของเขาคือไฟหน้าแบบ Full LED นะเป็นไฟหน้า Full LED แต่ไม่มีระบบออโต้นะฮะไม่มีระบบออโต้ไม่มีเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมไม่มีปรับสูงต่ำอัตโนมัติเป็นแบบธรรมดานะผมเราต้องเปิดเอาเองนะแล้วก็ปรับสูงต่ำเอาเองนะครับผมเป็นแบบ manual หมดเลยนะฮะมีไฟ daytime running light นะครับผมอยู่ตรงขอบๆตรงนี้ สวยงามไฮโซหรูหรามากๆนะผมกระจังด้านหน้านะเป็นกระจังโครเมียมนะฮะตรงกลางก็เป็นโลโก้ Honda นะผมด้านล่างช่องดักลมก็เป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ด้านล่างกันชนนี่ก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะฮะเป็นช่องดักลมเนาะการตกแต่งด้านหน้าอันนี้แล้วแต่ชอบนะผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะผมแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะด้านล่างก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED นะครับผมจะมีในรุ่นดีเซลนะถ้ารุ่นเบนซินจะเป็นไฟตัดหมอกแบบหลอดไส้นะครับนี่จะเป็น LED เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์เลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะผมเราดูด้านหน้าแล้วก็ดูเครื่องยนต์ไปเลยทีเดียวนะฮะ เปิดเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาด 1.6 ลิตร จุดเด่นเลยนะฮะ คุณประหยัดค่าต่อภาษีประจำปีไปได้เยอะเลย จริงๆนะครับผมคือมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดไม่ใหญ่ไง 1.6 ลิตรอ่ะก็ต่อภาษีเท่าออติสอ่ะนะต่อภาษีเท่าออติสเลยนะผมก็ไม่แพงอะไรมากนะฮะต่อปีนะครับผมถือว่าถูกมากแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนี้ก็ทำได้ดีนะผมตัวถังของเขาเนี่ยหนักมากนะฮะประมาณเกือบ2ตันอ่ะ 1.7 ตันนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่อัตราการบริโภคน้ำมันของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะประหยัดมากๆนะผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่พละกำลังอาจจะไม่ได้แบบแซงคู่แข่งอะไรมากนะผมก็อยู่ในระดับที่ใช้งานทั่วไปนะครับผมไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านอะไรนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะผมดีเซลแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรมาพร้อมระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ 9 speed นะครับผมเกียร์ 9 speed เลยนะเกียร์ speed เยอะก็ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้นนะผมก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีของรถยนต์คันนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณหารถ CR-V ที่แรงๆนะผมแนะนำว่าไปเล่นเบนซินนะผมดีเซลไม่เหมาะดีเซลไม่เหมาะสายซิ่งสายมุดนะดีเซลจะเป็นสายประหยัดนะครับผมสายประหยัดเป็นหลักเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมในส่วนของโครงสร้างนะฮะโครงสร้างคันนี้สภาพสวยๆนะผมฝากระโปรงด้านหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะแก้มด้านข้างสภาพเดิมๆสวยๆนะฮะโครงสร้างเดิมมากๆคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับผมรอย mark ต่างๆเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมทุกตำแหน่งนะครับผมทุกตำแหน่งเลยอยู่เหมือนเดิมนะฮะปากกา mark สีเหลืองสีฟ้าสีเขียวเนี่ย เห็นไหมอยู่ทุกตำแหน่งเลยอะ สภาพสวยมากๆคันนี้เดิมจากโรงงานมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผมดีมากๆเหลือทำความสะอาดอาจจะมีคราบฝุ่นเห็นป่ะมีคราบฝุ่นมีคราบโคลนพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะผมแต่โครงสร้างเนี่ยเน้นเป็นหลักเลยนะรถมือสองต้องเน้นโครงสร้างนะผมในส่วนของสีสันโดยรอบเนี่ยมันเก็บงานได้มันเก็บสีได้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ปกติของการใช้รถอยู่แล้วมันก็ต้องมีแบบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะผมเราระมัดระวังแล้วแต่ว่าบางทีมันก็เหตุสุดวิสัยเนาะเนี่ยมันก็แบบเล็กๆน้อยๆเก็บงานให้เก็บสีให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างนะฮะนี่ ด้านข้างของ Honda CR-V ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยลายล้อแม็กมันจะเหมือนตัว City ตัว V Plus คล้ายๆนะลายมันจะคล้ายๆกันนะเป็นสีดำปัดหน้าเงานะผมเป็นแบบ5ก้านนะผมแต่ถ้า เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยลายมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันเหมือนกับเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันโดนบิดนะฮะลายมันจะเป็นแบบกงจักรสวยๆอ่ะนะก็ลองไปหาดูในเว็บแล้วกันเนาะขนาด17นิ้วนะฮะ ขนาดล้อแม็ก17นิ้วเนาะระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้ง4ล้อนะครับผมในรุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะรุ่น E นะเป็นรถ7ที่นั่งนะผมก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะ CRV เนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าไม่ได้บ้าออปชั่นจริงๆนะรุ่นขับเคลื่อน2ล้อก็เพียงพอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเลยนะผมเพราะว่าเราไม่ได้ไปเข้าป่าเข้าเขาไม่ได้ไปลุยอะไรนะ ในเมืองบางทีเนี่ยอาจจะมีน้ำเจิ่งนองบ้างแต่ว่าระบบขับเคลื่อน2ล้อ Honda มันก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมนะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อไม่มี Honda Lane Watch ด้านซ้ายนะกล้องด้านข้างไม่มีนะผมมีแต่กล้องด้านหลังนะฮะอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถพร้อมระบบ keyless นะครับผมแตะปุ๊บล็อกรถนะรถล็อกแล้วนะครับผมนี่ล็อกแล้วเวลาจะเปิดเอามือสวมเปิดนะครับผมแบบนี้นะฮะกระจกมองข้างไม่ได้พับเก็บอัตโนมัติให้นะผมตรงนี้เสียใจด้วยนะด้านบนมีเสาอากาศทรงครีบฉลามนะครับสวยงามสปอร์ตตามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะฮะมาดูด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผมเนี่ยมันจะดูสวยงามมากมันมีไฟ LED Light Guiding ด้วยนะฮะบอกว่าด้านข้างรถตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะผมเวลาเราขับกลางคืนนะเนาะถ้าสมมุติว่าคุณขับรถสีดำเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยเว้ยมีไฟตรงนี้มันช่วยได้เยอะนะผมมันคอยบอกไกด์ว่าเฮ้ยด้านข้างรถคุณอยู่ระดับนี้นะเวลารถที่เขาจะแทรกจะแซงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็นเขาจะได้กะถูกนะผมมันเป็นมาตรฐานใหม่ของรถยนต์ SUV แล้วก็ MPV นะสมัยนี้นะสังเกตดูจะเป็นลักษณะนี้หมดนะผมตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยเนาะด้านท้ายมีกล้องมองหลังอย่างที่บอกนะฮะเอาไว้กะระยะถอยจอดนะครับผมมีกล้องมองหลังให้กันชนด้านล่างเป็นสีดำด้านพร้อมการตกแต่งสีด้านล่างเป็นสีเงินนะครับผมให้มันตัดกันถ้ามันเป็นสีดำอย่างเดียวมันจะดูแบบเฮ้ยไม่ไฮโซเลยว่ะเอาสีเงินมาตัดมันจะได้ดูแบบเฮ้ยไฮโซขึ้นเว้ย มันก็จริงๆนะเนี่ยถ้าเป็นสีดำด้านอย่างเดียวอะมันเหมือนกระบะป่ะเหมือนกระบะตัวเริ่มต้นตัว J ตัว E เลยพวกนี้นะเนี่ยพอมีสีเงินตัดเข้ามาเฮ้ยมันดูสวยขึ้นเว้ย นี่ก็เป็นการตกแต่งของเขานะผมในส่วนของฝาท้าย เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแต่ไม่มี kick sensor เหมือนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นไฟฟ้าแบบธรรมดาเราต้องเอามือกดเปิดนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งระดับความสูงต่ำได้นะผมถ้าท่านใดตัวสูงเท่าผมก็ปรับให้มันสุดปรับให้มันสุดแบบนี้นะผมแต่ถ้าท่านใดตัวเล็กเหมือนตากล้องนะฮะดันมันลงมากดค้างไว้3วิ1 2 3มันจะมีเสียงตึ๊ดๆอันนี้คือการตั้งค่าระดับแล้วเดี๋ยวพอเราปิดแล้วเปิดขึ้นใหม่มันก็จะอยู่ในระดับนี้ใครดูนะ ดูนะดูนะสักครู่นะครับมันจะปิดช้ามาก ไม่ทันใจวัยรุ่นนะบางทีนะ เนี่ยเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ระดับนี้ใช่ไหมใครดูมันจะไม่ได้สูงสุดนะครับผม มันจะอยู่ในระดับที่เราตั้งค่าไว้เห็นป่ะประมาณนี้เลยเนี่ยชนเดินเข้าไปตุ้งนะครับผมถ้าตัวสูงเท่าผมนะชนแน่นอนแล้วก็ดันมันขึ้นนะครับดันมันขึ้นปุ๊บกดค้างไว้ อันนี้คือการเซตให้ระดับสูงสุดแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมง่ายๆนะฮะด้านท้ายสามารถวางสัมภาระได้เยอะนะผมถ้าคุณไม่ได้นั่ง3แถวนะฮะคุณก็พับเบาะมันลงไปนะครับคุณพับเบาะมันลงไปเลย นะคุณก็จะมีพื้นที่การวางของนะครับผมไอตัวไม้กระดานตรงเนี้ย ผมเอาขึ้นมาเองนะผมจริงๆแล้วมันอยู่ด้านล่างมันจะอยู่ลักษณะด้านล่างอย่างนี้ มันอยู่ด้านล่างแหละนะผมเวลาเราพับเบาะเนี่ยมันจะไม่เป็นพื้นเรียบเดียวเป็นพื้นเรียบนะผมคุณต้องเอาไม้เนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปในร่องนะครับมันจะมีร่องให้ใส่เห็นป่ะมีร่องให้ใส่ตรงนี้นะใส่ไปซ้ายขวานะผมใส่ตรงปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันก็จะกลายเป็นพื้นเดียวกันนะครับผมมันจะกลายเป็น2ชั้นแบบนี้นะฮะด้านล่างด้านบน ด้านบนก็สามารถวางของที่มีลักษณะยาวๆใหญ่ๆได้นะครับผมอย่าคิดลึกนะยาวๆใหญ่ๆนะครับผมวางของได้นะก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้วางของที่มีลักษณะยาวลักษณะใหญ่นะครับผมคุณก็เอาไม้กระดานลงก็ได้นะถ้ามันเกะกะลูกตาอันนี้แล้วแต่การใช้งานนะผมเพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาให้มันยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับผมประมาณนี้นะก็พับได้แบบ50นะ50สำหรับเบาะแถวที่3ส่วนเบาะแถวที่2พับได้แบบ60-40นะครับผมมันก็จะเป็นการพับนู่นนี่นั่นทำให้มันอเนกประสงค์นั่นเองนะผมก็รถ CR-V มันก็เป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วเนาะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูภายในนะผมภายในนี่เป็นเบาะ3แถวนะสำหรับ Honda CR-V Diesel คันนี้นะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะฮะ วิธีการขึ้นลงเบาะแถว2เนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกเบาะสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงมีที่พักแขนให้อันนี้สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรมันจะมีปัญหาตรงที่เบาะแถวที่3นี่แหละนะผมวิธีการพับเบาะนะครับผมมันจะมี2 step มันจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะ step แรกคือดึงเชือกด้านข้างตรงนี้นะฮะดึงเครื่องดึงเชือกไม่ดึงเครื่องดึงเชือกขึ้นมาเบาะก็จะพับลงแล้วก็สามารถที่จะสไลด์เดินหน้าได้ นะผมแล้วก็จะมีเชือกข้างหลังให้อีกหนึ่งอันตรงนี้ไอ้เชือกตรงนี้เนี่ยคุณต้องออกแรงเยอะๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณออกแรงเบาๆมันไม่ค่อยออกนี่ต้องดึงนะฮะนี่ดึงขึ้นมามันก็จะมีโช้คผ่อนแรงให้นะครับคุณไม่ต้องดึงออกแรงนะแค่ดึงปลดล็อกมันนะครับผมเดี๋ยวโช้คผ่อนแรงมันจะพลิกเบาะให้เองอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ มีสายคล้องนี่ สายคล้องนะฮะเอาไว้คล้องกับตัวหัวหมอนด้านหน้ากันมันปุ๊บปุ๊บลงมานะครับผมเพิ่มความปลอดภัยเนาะเวลาเราต้องการพับเบาะแบบนี้นะ พื้นที่ขึ้นลงก็มีประมาณเท่านี้ประมาณขาคนหนึ่งข้างนั่นแหละนะครับผมก็ขึ้นลงค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะเพราะรถมันก็ค่อนข้างเตี้ยเนาะนะ ก็ขึ้นมานั่งนะครับเดี๋ยวพับเบาะตรงนี้ให้ นี่นะฮะ คือ Honda CR-V เนี่ยเบาะแถวที่3เขามีเอาไว้ประดับเฉยๆนะเอาจริงๆนะ ไม่ได้เหมาะกับการนั่งโดยสารหรอกนะครับผมถ้าคุณจะนั่งโดยสารเนี่ย แนะนำเป็นรถ PPV ดีกว่า เพราะว่าแม่งแคบมากเลยเนี่ยแคบจริงๆนั่งไม่ได้หรอกนั่งไม่ได้นะฮะ คือต้องเป็นเด็กจริงๆอ่ะเด็กประมาณเด็กอนุบาล1อนุบาล2เงี้ยโอเคนั่งได้นะครับผมแต่ว่าคุณต้องอุ้มเขาลงขึ้นมานั่งนะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะนั่งไม่ได้นะครับผมมันก็จะแบบประมาณอย่างเงี้ยพื้นที่มีประมาณนี้เลยนะครับผมด้านข้างก็มีที่วางแก้วน้ำเนี่ย2อันวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มีช่องแอร์ด้านบนให้นี่ครับคุณสามารถปรับระดับ แรงลมได้นะฮะ1 2 3นี่นะ ก็ปรับได้แบบนี้ก็ ประมาณนี้นะผมสูง185นะครับคุณก็ดูสภาพแล้วกันนะหัวก็ติดหลังก็ติดนะฮะนั่งกอดเข่าแบบนี้เดินทางไกลๆนั่งอย่างเงี้ยโอเคป่ะล่ะนะก็ลองคิดดูนะครับผมอ่ะ วิธีการลงดึงเชือกฮึบ นี่ เบาะก็จะพลิกขึ้นไปนะผมคุณก็หาจุดยึดตัวลำตัวอะไรก็ก้าวลงดีๆแล้วกันนะครับผม อ่ะนี่นะฮะ ดูเบาะที่2ปึ๊บ เบาะแถวที่2เนี่ยมันเลื่อนได้เห็นไหม มันดีตรงนี้แหละผมชอบนะฮะมันเลื่อนได้อ่ะทีนี้ คือถ้าคุณเป็นคนใช้รถแค่นั่งแค่ 3-4 คน นะ 3-4 คน CR-V จะเป็นรถอะไรที่มันเหมาะมากเลยเพราะว่าคุณสามารถเลื่อนเบาะแถวที่2เนี่ยให้มันสุดแล้วก็พนักพิงของคุณเนี่ยคุณสามารถจะปรับให้มันเอนแบบนี้แล้วก็นั่งเดินทางแบบสบายๆได้คือมันสบายจริงๆนะ เบาะมันค่อนข้างดีเลยอะนะผมเป็นแบบพับเก็บ60 40นะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้ นะแอร์ตอนหลังเนาะก็มีตรงด้านหน้าตรงคอนโซลกลางแล้วก็ด้านบนนะครับผมเวลาจะปิดก็เลื่อนปิดจากตรงนี้เอานะฮะอาจจะต้องเอี้ยวตัวนิดนึงนะครับผมมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงประมาณนี้นะแต่ CR-V อยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็ลองใช้งานดูแล้วกันเนาะมีปลั๊กเอาไว้ให้เสียบ USB 2 ช่องไว้ชาร์จแบตนะครับผมเป็น USB Type A นะ2ช่องด้านล่าง นะผมก็ถือว่า ให้ออปชันด้านท้ายมา ก็เพียงพอในการใช้งานที่เอาไว้ นั่งโดยสารนะเอาไว้เดินทางไว้แบบเสียบอุปกรณ์ต่างๆนะผมก็ถือว่าเพียงพอเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาดูเบาะด้านหน้ากันต่อนะครับผมนี่เบาะด้านหน้านะฮะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับผม8ทิศทาง2 4 6 8 10ทิศทางนะครับผมคือมันสามารถยกตัวเบาะด้านหน้ายกตัวเบาะด้านหลังเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงได้มันปรับได้10ทิศทางนะจริงๆนะผมมันยกหน้าได้เนี่ยมันกระดกเห็นป่ะมันกระดกด้านหน้าได้มันดีตรงนี้แหละชอบนะแล้วก็มีที่ดันหลังให้ด้วย นะครับเนี่ยที่ดันหลังเนี่ยมันจะป่องๆออกมาเห็นป่ะ เอาไว้ดันหลังนะฮะตามสรีระของแต่ละท่านท่านใดชอบระบบดันหลังของเบาะไฟฟ้าแบบนี้ CR-V ก็ตอบโจทย์นะเหมือนรถยุโรปเลยอ่ะเหมือนเบนซ์เลยเหมือน BM เลยนะถือว่าโอเคเลยแล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้รอบคันเลยนะถุงลมด้านหน้านะครับผมม่านถุงลมถุงลมด้านข้างมีให้รอบคันเลยจนถึงเบาะแถวที่3อ่ะมันดีมากนะครับผมระบบความปลอดภัยของ Honda CR-V ยุคใหม่นี่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งดีกว่านะผมเราลืมบอกสภาพเบาะสภาพเบาะคันนี้นะครับผมสภาพเบาะเรียบร้อยสุดๆนะฮะวิ่งมา 19,000 กิโลนะครับผมแต่สภาพเบาะแม่งโคตรใหม่เลยนะฮะเบาะใหม่มากนะผมไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับเบาะคนนั่งข้างเบาะแถวที่2เบาะแถวที่3สภาพสวยนะฮะสภาพสวยไม่มีคำว่าแตกลายงายับเยินเบาะขาดด้ายปริ นะครับผมเฮ้ยสภาพมันดีนะสภาพมันดีแล้วระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้แบบไม่มีเสียงรบกวนเลยคือเวลารถเราใช้งานไปนานๆถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเสียงมอเตอร์มันจะมีเสียงเฟืองนะครับผมแต่เนี่ยสภาพมันดีมากๆเลยนะเนี่ยดูดิไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวเอาไมค์ไปใกล้ๆก็ได้ อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะเว้ยเห็นไหมเสียงแบบมอเตอร์หมุนไม่มีเลยอ่ะมันเงียบมากเลยนะฮะผมอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งดีกว่าปึ๊บ นี่นะฮะเราขึ้นมานั่งแล้วนะผมคือภายในเนี่ยเก็บเสียงค่อนข้างดีนะคือด้านล่างของเขาเนี่ย Honda CR-V Gen 5 เนี่ย เขาจะบุนะฮะบุไอตัวแผ่นซับเสียงอ่ะทั้งคันเลยนะตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงหลุมอะไหล่อ่ะนะครับผมเขาบุแผ่นกันเสียงทั้งคันเลยอ่ะคือเสียงของช่วงล่างเสียงของล้อที่มันบดถนนเนี่ยจะเข้าห้องโดยสารน้อยมากๆนะผมแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะแต่เสียงอย่างกับเครื่องยนต์เบนซินเลยเสียงมันเงียบจริงๆนะผมคือมันเป็นรถญี่ปุ่นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความหรูหรามีความไฮเทคนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับ Honda CR-V เครื่องดีเซลนะฮะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมอันนี้ยังไม่จบคลิปนะเรามาดูออปชันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยฟังก์ชันอาจจะสู้ตัวขับเคลื่อน4ล้อไม่ได้นะครับผมแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะบางทีมันก็อาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับผมเรามาเริ่มจากที่คนขับในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยพวงมาลัยนะผมเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังนะผมหนังจับสัมผัสแล้วรู้สึกดีมากๆทำร่องสำหรับเอาวางนิ้วอ่ะวางนิ้วของเราอ่ะก็ทำร่องอะไรทำให้มันจับถนัดขึ้นนะผมแล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เบามากนะฮะคือขับในเมืองอ่ะคล่องตัวแน่นอนอยู่แล้วนะผมเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะผมเวลาเราขับเดินทางไกลๆเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเซตออกมาแบบให้มันเหมาะสมกับความเร็วของตัวรถเข้าใจไหมมันทำให้เราควบคุมรถได้แม่นยำขึ้นนะครับผมพวงมาลัยของ Honda นี่เขาเซตมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างคมแล้วกันนะครับผมถ้าเทียบกับ Benz BM ก็อาจจะไม่สู้นะฮะอาจจะสู้ไม่ได้นะผมแต่ก็ถือว่าเป็นเกรนที่ดีสำหรับรถญี่ปุ่นนะผมถ้าเทียบกับ CX-5 ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันนะผมแต่ CX-5 จะออกคมกว่านิดๆนะครับผมอันนี้คุณต้องมาลองเองนะฮะออปชันมี multifunction ให้นะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์ฝั่งขวาเป็นในส่วนของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แต่ว่าเป็น Cruise Control แบบล็อกความเร็วเฉยๆนะฮะไม่มีแปรผันไม่มีหยุดนิ่งให้ไม่มีแบบออกตัวให้นะครับผมยังเป็น Cruise Control แบบย้อนยุคอยู่เป็นล็อกความเร็วเฉยๆนะฮะด้านหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift เอาไว้ shift เกียร์นะครับนี่มี Paddle Shift ให้นะฮะซ้ายขวาเลยนะผมก็ถือว่า ให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะผมเพราะว่าเกียร์ก็เกียร์9 speed คุณสามารถที่จะนั่ง shift เกียร์เองได้อยากขับแบบ manual อ่ะนะมันก็ shift เกียร์ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับผมหน้าปัดนี่หน้าปัดดูไฮเทคทันสมัยมากๆเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะคือตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิจิตอลไปเลยนะเป็นหน้าจอไปเลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของการแสดงข้อมูลต่างๆนะผมข้อมูลของตัวระบบของตัวรถนะฮะเนี่ย คือตอนนี้เราเปิดประตูอยู่อะนะครับผมเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนนะผมอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะระยะทางนะครับผมต่างๆคุณสามารถที่จะเลือกดูได้เลยว่าคุณต้องการจะดูอะไรนะครับเนี่ยแล้วก็เลือกดูเอานะครับผมว่าต้องการให้มันแสดงอะไรอ่ะ ก็ปรับเอาแล้วกันนะครับผมก็แล้วแต่คนใช้งานเนาะหน้าปัดก็ดูสวยดีกระจ่างตานะครับผมอ่ะตรงกลางเป็นเครื่องเล่นนะผมคือเครื่องเล่นของตัวขับเคลื่อน2ล้อไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือว่าเป็นเบนซินนะมันห่วยแตกมากๆนะครับผมสำหรับ ระบบขับเคลื่อน2ล้อนะแต่ถ้าขับเคลื่อน4ล้อโอเคนั้นผมชอบมันเชื่อมต่อ HDMI เชื่อมต่อบลูทูธสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ผ่านตัว APK นะผมเพราะมันเป็นระบบ Android นะฮะมันคล้ายๆตัวCivic EL แล้วก็ Honda Accord EL นะครับผมมันจะเป็นเครื่องเล่นแบบนั้นแต่พอมันเป็นเครื่องเล่นสำหรับรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย มันเหมือนกับเอาของ Honda Jazz Honda City มาใส่อ่ะประมาณนั้นเลยนะฮะคือมันเนี่ยมันสัมผัสไม่ได้หนึ่งเลยนะหน้าจอมันสัมผัสไม่ได้ถึงหน้าจอมันขนาด6นิ้วกว่าก็จริงแต่มันแตะไม่ได้นะฮะแล้วก็เป็นเครื่องเล่นแค่ CD MP3 อ่ะนะแล้วมันใส่แผ่น CD ไม่ได้ด้วยซ้ำจริงๆอ่ะมันใส่แผ่น CD ไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะมันเป็นเครื่องเล่น MP3 USB Bluetooth นะฮะ มันใส่แผ่นไม่ได้นะเว้ยบางท่านเนี่ยซื้อรุ่นขับ2ไปเนี่ยเปลี่ยนฟอนต์ทันทีเลยนะฮะหรือบางท่านไม่ได้ซีเรียสกูฟังแต่ FM AM อันนี้ก็ ไม่ผิดอะไรนะครับผมมันก็สามารถฟัง FM AM ได้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมเวลามีคนโทรเข้ามาก็รับสายผ่านพวงมาลัยมันจะได้ปลอดภัยนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เน้นออปชันนะคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแต่ถ้าท่านใดที่บ้าออปชันต้องการออปชันแบบจัดเต็มจัดหนักคุณก็ต้องไปดูขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมอ่ะถัดลงมาจากเครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ single zone นะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะก็สามารถที่จะควบคุมแอร์ตอนหลังได้คุณถ้าคุณไม่ต้องการให้แอร์ตอนหลังใช้งานก็กดให้ไฟเขียวมันดับไปนะครับผมแต่ผมแนะนำนะคือรถที่มีแอร์ตอนหลังเนี่ย กดเปิดเอาไว้ถึงไม่มีใครนั่งก็เปิดไว้เถอะนะผมมันจะช่วยไล่ความชื้นช่วยไล่ในส่วนของกลิ่นอับนะครับผมเวลาคุณใช้งานเนี่ยถึงจะไม่มีใครนั่งหลังก็เปิดไปเลยนะครับผมมันจะได้เอาลมใหม่ๆเข้าไปหมุนเวียนในระบบแอร์เครื่องปรับอากาศนะฮะกลิ่นอับมันจะได้ไม่มีนะครับผม นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกกล่าวกันนะฮะเพราะว่าบางท่านเนี่ยแอร์ด้านหลังไม่ได้ใช้ก็กดปิดพอเปิดทีกลิ่นหึ่มเลยกลิ่นเหม็นอับมากๆนะฮะอันนี้ก็แนะนำกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้เซียนต้าอยู่ก็มีแอร์ตอนหลังเหมือนกันเนาะ ถัดลงมานะครับผมตรงนี้คุณอาจจะงงๆหน่อยถ้าท่านใดไม่คุ้นชินกับในส่วนของระบบเกียร์ไฟฟ้านะผมอย่างรถไฟฟ้ารถ EV PHEV อะไรพวกนี้นะคุณต้องทำความคุ้นชินนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีคันเกียร์มันไม่มีคันเกียร์แบบเบนซินอ่ะคือเบนซินเขาเป็นเกียร์ CVT นะมันก็จะมีคันเกียร์เลื่อนนะครับผมแต่พอมันเป็นดีเซลมันเป็นเกียร์9 speed เนี่ยมันเป็นเกียร์ระบบไฟฟ้านะครับผมต้องเป็นปุ่มกดเอาแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันไม่คุ้นชินต้องทำความคุ้นชินก่อนตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น สิ่งหนึ่งที่ ไม่ได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานนะ อาจจะเพิ่มความ อันตรายให้กับผู้ใช้งานด้วยซ้ำนะผมคือต้องมานั่งคำปุ่มอ่ะ เวลาเรา ขับขี่ใช่ป่ะเราต้องการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ตเงี้ยคือปกติเราก็ตบเกียร์เข้าด้านข้างใช่ไหมมันก็ปลอดภัยกว่าเราไม่ต้องมาละสายตาจากถนนใช่ป่ะแต่พอมันเป็นปุ่มอย่างเงี้ยคนขับขี่จะต้องละสายตาจากถนนเพื่อมามองปุ่มแล้วก็กดเพื่อจะเป็นโหมดสปอร์ต นึกภาพออกว่า หรือว่าบางทีเนี่ยเราจะถอยหลังเข้าซองเงี้ยนะเราต้องมามองปุ่มไอ้ปุ่ม R ถอยหลังอยู่ตรงไหนวะเอาอยู่ตรงนี้เราต้องกดปุ๊บ เนี่ยคือเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วบางทีเนี่ยเราต้องจอดในห้างสรรพสินค้าซึ่งเราต้องไปบังชาวบ้านเขาอ่ะต้องเข้าเกียร์ N อ่ะวิธีเข้าคือยังไงรู้ป่ะนี่ ถ่ายให้ดูนะฮะ เวลาคุณจะดับเครื่องใช่ไหมเข้าเกียร์ P ก่อนแล้วดับเครื่อง ปึ้ม ดับเครื่องเสร็จแล้ว มันจะมีด้านข้างตรงนี้นะฮะเปิดปุ๊บเปิดฝาออกมานะครับผมนี่ ไอ้ฝาตรงนี้มันจะมีก้านเดๆออกมาอย่างนี้เห็นป่ะกดล็อกนะฮะกดล็อกดันลงมาข้างล่างเพื่อเป็นการเข้าตำแหน่งเกียร์ N นะฮะรถจะได้เข็นได้ ลำบากไหมโคตรลำบากเลยนะคือถ้าเป็นปกติมึงแค่กด shift lock แล้วก็ดันมาที่ N ก็จบแล้วป่ะแต่พอมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะความไฮเทคอ่ะมันมาพร้อมความลำบากเว้ย ถ้าจะเข้าเกียร์ N นะดับเครื่องด้วยเกียร์ P เสร็จแล้วเปิดด้านข้าง อ่ะมาเลื่อนในก้านนี้ลงข้างล่างนะฮะมันจะกลายเป็นเกียร์ N แม่งลำบากชิบหาย นะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนี่นะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับผมความไฮเทคมาพร้อมความลำบากอันนี้ปกติอยู่แล้ว นะฮะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับผมพร้อม auto brake hold ให้อันนี้ไฮเทคอันนี้สบายอันนี้สบายคือโดยไม่ต้องมานั่งสลับเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ N เกียร์ D เวลารถติดนะครับผม ใส่สาย belt กด auto brake hold นะครับผมเวลารถติดปุ๊บ มันจะดึงเบรกมือให้อัตโนมัตินะฮะโดยที่เราไม่ต้องมาปรับอะไรตรงนี้เลยนะผมเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานด้านซ้ายมีปุ่มใบชาเขียวนะฮะใบชาเขียวก็ Econ นะฮะ Econ Mode นะครับผมเน้นประหยัดน้ำมัน นะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็น Idle Start Stop นะฮะคือถ้ารำคาญก็กดปิดนั่นแหละ ง่ายๆนะครับผมอ่ะลงมาด้านล่างจากตำแหน่งเกียร์นี่ก็จะเป็นปลั๊ก outlet นะฮะ outlet 1ตำแหน่งเนี่ยด้านหน้าให้มา1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ที่วางของวางแก้วน้ำนะผมแล้วก็ด้านล่างนี่มีเก๊ะใส่ของพร้อมช่องเชื่อมต่อนะฮะด้านล่างนี่มีไฟส่องสว่างด้วย เห็นป่ะมันจะมีไฟสีเหลืองๆนะครับผมส่องว่าไอ้ปลั๊กเนี่ยมันมีอะไรบ้างมี USB Type A มี AUX แล้วก็ปลั๊ก outlet อีก1ตำแหน่งอยู่ในเก๊ะตรงนี้ นะครับผมเวลาจะใช้งานเวลาจะชาร์จแบตอะไรเนี่ยใส่ไว้ในเก๊ะมันก็ปลอดภัยกว่าเนาะที่พักแขน เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ นะฮะตามแขนของเราเลยแขนเรายาวแล้วก็เลื่อนนะครับแขนเราสั้นก็ดึงกลับนะครับผมถ้าเกะกะก็ดึงกลับแค่นั้นเองนะครับผมเปิดขึ้นมาก็จะเจอไอ้แผ่นรองตรงนี้แล้วก็สามารถเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับผมแล้วก็เป็นช่องใส่ของนะครับผมใส่พวกอะไรอะแผ่นซีดีมันใส่แผ่นซีดีไม่ได้จะพกแผ่นซีดีทำไมวะ ก็ใส่พวกอุปกรณ์ชาร์จแบตอะไรนั่นแหละนะครับผมหรือว่าของจิปาถะของคุณผู้หญิงนะก็ใส่ได้นะครับผมประมาณนี้ เรามาดูด้านบนกันบ้างนะฮะด้านบนนี่มีช่องใส่แว่นตานะครับผม มีช่องใส่แว่นตาแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่เป็นแบบ LED นะฮะเนี่ยซ้ายขวานะเป็นไฟอ่านแผนที่เนาะแสงสว่างดีนะครับแล้วก็มีไฟแสงจันทร์นะครับผมมันจะมีไฟแสงจันทร์เนี่ยเห็นป่ะตรงนิ้วผมเนี่ยกลางคืนมันจะดูสวยมันจะดู soft อ่ะมันจะทำให้บรรยากาศในรถมันโอเคขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะมีไฟแสงจันทร์ตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ที่บังแดดไม่มีไฟส่องแต่งหน้านะเว้ยถึงราคามันจะ1.6 ล้าน 1.7 ล้านก็เหอะแม่งไม่ให้ไฟส่องแต่งหน้ามานะครับผมอ่ะก็มีที่บังแดดมีกระจกซ้ายขวากระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงก้าน ไม่มีไฟฟ้านะผมถึงราคาจะ1.6 ล้าน 1.7 ล้านก็นั่นแหละนะฮะแม่งก็ไม่ให้กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมานะครับก็ประมาณนี้นะภายในทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับผมวัสดุการตกแต่งก็ดูแน่นหนาดีเป็นนวมบุนุ่มนะฮะเป็นนวมบุนุ่มมานะครับผมมีเก๊ะใส่ของอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ ก็ใส่ของพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้เอกสารนะผมใส่ได้สบายๆนะผมแล้วก็การตกแต่งของรุ่นขับเคลื่อน2ล้อจะไม่ใช่ลายไม้นะจะเป็นสีเงินแบบนี้นะผมสีเทาๆนะเทาๆเงินเงินด้านๆแบบนี้เลยนะผมทำเป็นลวดลายกราฟิก texture มันจะดูหยาบๆหน่อยนะผมมันจะเป็นร่องๆซ้อๆมานะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับออปชั่นแล้วก็สภาพโดยรวมทั้งหมดนะฮะคันนี้เนี่ยที่พามาดูคือสภาพดิบๆยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างดูดฝุ่นยังไม่ได้ฟอกเบาะนะฮะนี่คือสภาพจากเจ้าของเดิมเลยอะนะจากเจ้าของเดิมมาถ่ายให้ดูเลยนะครับผมก็ถือว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะสภาพค่อนข้างสวยเลยนะผมสีสันโดยรอบก็มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอย่างฝากระโปรงเนี้ยมีรอยขนแมวนะฮะกันชนด้านหน้ามีรอยเบียดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ภายในเบาะใหม่มากๆนะฮะถึงเลขไมล์จะอยู่ที่ 120,000 กิโลนะแต่สภาพเบาะแม่งยังใหม่อยู่เลยนะครับผมแล้วก็การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นรถ SUV อเนกประสงค์นะฮะคือความอเนกประสงค์มันมีอยู่แล้วนะผมมันก็ยืดหยุ่นในการใช้งานจะนั่งเยอะนั่งน้อยนะมันก็นั่งได้นะผมแต่ถ้าเป็นเบาะแถวที่3เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นเด็กเด็กเลยเด็กนะเด็กจริงๆนะผมไม่ใช่เด็กนั่นนะเด็กอะเด็กแบบตัวเท่านี้นะครับผมอันเนี้ยนั่งได้นะผมแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะอาจจะนั่งแล้วแบบอึดอัดนะครับผมอย่างที่ผมนั่งให้ดูอ่ะต้องนั่งกอดเข่าตัวเองอ่ะเหมือนเศร้าตลอดเวลาเวลาเดินทางอ่ะเข้าใจป่ะคือมึงนั่งกอดเข่าอ่ะแล้วมันเมื่อยมากนะครับผมมันมีเบาะที่แถวที่3อ่ะสำหรับเด็กเท่านั้นนะฮะหรือว่าถ้าบ้านคุณไม่มีเด็กก็อาจจะเป็นที่ประดับไว้เฉยๆว่าเฮ้ยรถยนต์กูมี3แถวนะเว้ยกูเป็น7ที่นั่งนะเว้ยอะไรประมาณอย่างนั้นแหละนะครับผมนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่คุณต้องรู้นะผมนั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลของ Honda CR-V เนี่ย ไม่ได้เน้นขับสนุกนะไม่ได้เน้นขับสนุกไม่ได้เน้นแบบ จี๊ดจ๊าดไม่ได้เน้นแบบเอาไว้มุดนะฮะเน้นประหยัด ประหยัดเลยนะครับผมคือประหยัดที่1อ่ะต่อภาษีประจำปีประหยัดแน่นอนนะครับผมเพราะเครื่องมันขนาด 1.6 ลิตรเองนะฮะต่อภาษีก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะผมแล้วก็ประหยัดอย่างที่2คือค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงนั่นแหละนะผมถ้าคุณใช้งานบ่อยใช้งานเยอะมันจะเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าทำได้ไม่น่าเกลียดเลยทำได้ดีมากๆนะฮะก็ถือว่าคันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถยนต์อเนกประสงค์ใช้งานทุกวันนะครับผมอันนี้จะเหมาะสมแต่ถ้าคุณเน้นรถยนต์ที่ออปชั่นดีๆนะฮะสมรรถนะแรงๆนะครับผมแล้วก็นั่ง3คนได้อย่างเงี้ยนั่ง3แถวได้อย่างเงี้ยไม่เหมาะนะครับผมคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมคันนี้ปี 2017 จดทะเบียน 2018 ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับผมสนใจก็โทรมาได้ที่ 090-101-1019 นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com